กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นค่ะ อย่างที่ทิ้งไว้เมื่อช่วงครู่ที่แล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ นั่นก็คือกิจกรรมการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยค่ะ เป็นประจำทุกวันศุกร์เลยนะคะ เราจะเห็นข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างของกรุงเทพมหานคร แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนะคะ ต้องเรียนถามท่านปลัดค่ะ เอ๊ะจริงๆ ชุดผ้าไทยอย่างที่ท่านปลัดสวมใส่อยู่แบบนี้ ที่มาที่ไปกิจกรรมนี้เป็นมายังไงคะท่านคะ
คือกิจกรรมนี้ผมเห็นนะครับทางรัฐบาลเขามีนโยบายในเรื่องของ แต่งผ้าไทยนะครับ
ค่ะ
ส่วนราชการต่างๆโดยเฉพาะท่านนายกนะครับ
อืม
ก็ขอความร่วมมือนะครับแล้วก็ได้หารือกับทางผู้ว่าการกรุงเทพมหานครท่านก็เห็นด้วยนะครับที่จะให้เป็นลักษณะของ ผ้าไทยทุกวันศุกร์ในการที่จะอนุรักษ์ประเพณีหรือว่าที่มาที่ไปของไทยเรานะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับ
ค่ะ อืม
ดูก็เป็นไทยแล้วก็ทำให้ กิจกรรมของผ้าไทยนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับก็สนับสนุนของอะไรที่เป็นไทยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดผ้าไทยต่างๆตอนนี้ก็คึกคักมากไม่ต้องแค่ ตลาดข้างๆกรุงเทพมหานครศาลาว่าการกทมหนึ่งเองนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ขายดิบขายดีนะครับ
ใช่
กับผ้าไทยของเรานะครับก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจว่าได้ดำเนินการสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยเราทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะแต่งผ้าไทยทุกวันศุกร์แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ผ้าไทยที่คิดว่าเป็นแบบ
ค่ะ
ง่ายๆนะครับพอแต่งแล้วเนี่ยก็สามารถเดินไปทำงานได้
ค่ะ
เดินขึ้นไปช้อปปิ้งได้ขึ้นรถเมล์ได้ไปได้ตามปกติไม่ใช่เลิศหรูอลังการที่จะต้องใส่อะไรที่มันดูเยอะแยะแล้วก็เล็กๆน้อยๆอย่างที่คุณปอยใส่นะครับหรือว่าที่ผมใส่เนี่ยก็ดูเป็นไทยแล้วนะครับแล้วก็ได้อุดหนุนสินค้าไทยก็กระจายระบบเศรษฐกิจไปด้วยสำหรับคนไทยของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมืองเรานะครับเป็นเอกลักษณ์ของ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 กรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยก็ได้นะครับว่าเราแต่งตัวอย่างเงี้ยนะครับใครเห็นแล้วก็นี่แหละคือคนไทย
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์ความเป็นไทย
ค่ะ
แล้วพวกเราทำงานในฐานะที่เป็นข้าราชการและเป็นคนจักรสำคัญนะครับทำอะไรนะครับแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะทำให้เป็นเอกลักษณ์ไทยหรือว่าการพัฒนา ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจที่เราใช้ผ้าไทยนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่ที่เห็นว่าอยากให้ทำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โครงการนี้ผมคิดแล้วเนี่ยนะครับเห็นแล้วเด็กๆที่มาแต่งกันหรือน้องๆหรือข้าราชการต่างๆที่แต่งผ้าไทยนะครับก็สวยงามดีด้วยนะครับเจริญหูเจริญตา
ค่ะ
แล้วก็มีอาจจะ ตั้งโปรแกรมเล็กๆว่าวันศุกร์นะครับนอกจากเรามีวัน บี เอ็ม เอ Sport Day แล้วเนี่ยเราแต่งผ้าไทยเรามาคุยกันหน่อยได้ไหมครับมาเจอกันหน่อยที่ลานหน้าองค์พระเงี้ยนะครับเราก็แต่งมาให้ดูนิดนึงว่าแต่ละคนมีแนวคิดมีไอเดียที่แต่งยังไงเพราะมันหลากหลายในการใช้ผ้าไทยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มาดูกันนะครับแล้วก็พอแต่งเริ่มเริ่มนะครับมาคุยกันมาหารือกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเป็นทางการอะไรนะครับ
อืม
ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแต่งมากันที่หน้ากองประชาสัมพันธ์เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ก็มากันผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างนะครับแต่งมาก็ดูดีนะครับก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ให้กำลังใจน้องๆในการที่จะแต่งมีรางวัลไหมที่นี่หน่อยก็ไปหารางวัลเป็นขนมไทย
อืม
โบราณนะครับมีถั่วตัดมีอะไรแค่นี้ที่เป็นขนมที่กินได้ในหมู่คณะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้เกิดความสามัคคีในการที่ทำงานคิดร่วมกันที่จะแต่งนะครับก็เอามา ดูกันนะฮะคล้ายๆเชิงเชิงประกวดอะไรเงี้ยนะครับว่าใครแต่งมาเข้าสเปคไหมที่สามารถแต่งแล้วดูดีทำงานได้บริการประชาชนได้ดีใครเห็นแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับเสื้อผ้าที่ใช้ก็เป็นของไทยนะครับแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรแล้วก็สามารถเดินไปทำงานได้ปกติอย่างที่ผมกลับเรียนเมื่อกี้นี้ขึ้นรถเมล์กลับบ้านก็โอเคนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามาคุยกันแล้วก็มีการประกวดนะครับก็มีให้รางวัลค่ารถกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับซึ่งน้องๆก็รวมกันมาที่จะจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ที่เห็นอยากเขาทำงานเครียดๆมาแล้วนะครับทำยังไงให้เขาเขาใส่ผ้าไทยแล้วสนุกได้ด้วย
อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีการประกวดประขันกันแล้วเนี่ยก็มีกองเชียร์เอาใครส่งใครมาก็มีการกองเชียร์กองเชียร์ก็เป็นแบบไทยๆบ้านเรา
ค่ะ
มีกองมีอะไรก็ร้องเพลงสนุกสนานแล้วก็แต่งชุดไทยมาด้วยนะครับให้เป็นสัญลักษณ์ของการเชียร์กันต่างๆก็เป็นที่มาของวันที่เป็นผ้าไทยของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหนึ่งอันนี้ครับทุกคนก็สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสได้ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับ
อืม ค่ะ
มาคุยกันแล้วก็กลับขึ้นไปทำงานต่อด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสมีวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆว่าวันนี้คนนี้เขาแต่งมาอย่างนี้นะ
อา
คนนี้เขาแต่งมาที่หน้าเราต้องพัฒนาปรับปรุงทั้ง
แบบ
กองเชียร์ทั้งแต่งมาดูให้ดีอย่างเงี้ยก็เป็นพัฒนาการของการที่จะไปคิดไปอะไรต่างๆที่จะแต่งชุดไทยให้มันดูดีขึ้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนงานหน่วยงานภายนอกเองนะครับก็ส่งเข้ามาร่วมประกวดประขันไม่ว่าจะเป็นมาจากสำนักระบายน้ำมาจากสำนักโยธามาจากสำนักวัฒนธรรมกีฬานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มากันเต็มเครื่องนะครับมาดูแลกันมาทำกันถ้าเห็นนะฮะ
อา
MetroTV ก็จะไปถ่ายไปอะไรก็สนุกสนานกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นการพักผ่อนโดยเราไม่ได้ใช้
ค่ะ
เอ่ออะไรเลยมีแต่
อืม
ความร่วมมือความสามัคคีที่มาคุยกันนะครับสนุกสนานได้ทักทายเฮฮาปราศัยได้พัฒนาในสิ่งที่เราทำไปนะครับกลับไปก็ไปคุยกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปทำยังไงเกิดความสามัคคีแล้วอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แสดงถึงความเป็นไทยของเรานะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆข้างนอกก็ตอนนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างนี้หมดครับวัน
อืม
วันศุกร์ก็จะแต่งชุดไทยมาครูบาอาจารย์ต่างๆก็จะทำให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเรียนต่างๆเห็นครูบาอาจารย์แต่งชุดไทยนักเรียนอนาคตเองก็หันมา
อืม
นิยมในความเป็นไทยมากขึ้นนะครับเป็นอัตลักษณ์ของเราอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครพยายามดำเนินการในสิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเราครับ
ค่ะ ก็ถ้าวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสได้มาที่ศาลาว่าการจะเห็นเลยว่ามีบรรยากาศที่สนุกสนานจริงๆค่ะเคยมีโอกาสได้พบเห็นการประกวดอย่างที่ท่านปลัดเองไปเป็นประธานในงานนี้นะคะโอ้โหพี่น้องคนกรุงเทพแล้วก็ข้าราชการนี่แต่งชุดไทยกันมาประกวดประชันกันหลายคนนี่โอ้โหต้องบอกว่าเรียกว่าเอาชุดกันมาแบบดีมีดีไซน์ด้วยทีนี้ต้องเรียนถามท่านปลัดค่ะว่าการประกวดของเรามีแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างไหมคะท่านคะ
ครับ ใช่ ครับ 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 คือไม่มีประเภทอะไรครับคือมันแบบว่ามีผู้ชายผู้หญิงแยกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่งข้อกำหนดง่ายๆคือหมายว่าสามารถที่จะเดินมาทำงานได้ให้บริการประชาชนได้อย่างผมพูดหลายครั้งเนี่ยเราขึ้นรถเมล์กลับบ้านได้ดูดีเรียบร้อยนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นเป็นคล้ายๆเรียบๆง่ายๆสามัญธรรมดาเนี่ยก็แต่งมาประกวดกันได้คนที่ชนะก็เห็นว่าก็จะเป็นคนที่เรียบๆง่ายๆแต่งตัวดูดีแต่งหน้าแต่งตาให้สำหรับไปให้บริการประชาชนตามเขตต่างๆเนี่ยคนมาให้มารับใช้บริการต่างๆเห็นแต่งอย่างนี้นะครับเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเห็นผ้าไทยไปเลยมันจะทำให้เราคิดว่าเปลี่ยนรูปแบบในการที่จะต้องใส่อะไรที่มันดูเป็นทางการมากเกินไปนะครับมันจะได้ผ่อนคลายในการทำงานและผ่อนคลายเจ้าที่ด้วยว่าอย่าไปต้องแต่งเครื่องแบบอย่างนี้นะครับให้เขาสักวันหนึ่งให้โอกาสที่เขาดูแลตัวเองเขาคิดว่าตัวเองเขาเป็นอย่างเงี้ยถ้าทำแบบเป็นไทยๆแล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ยบางคนชอบนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าอยากจะทำอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆให้เขามีความสบายสบายใจในการที่จะทำอะไรก็ได้ที่เป็นไทยๆแล้วมาแสดงออกกันแล้วก็มาทำงานได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นว่าทำแล้วเนี่ยครับจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยผมว่าทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็มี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 ความเป็นไปได้ที่โครงการต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะทำให้เขาเกิดความเข้าอกเข้าใจในการทำงานของกรุงเทพมหานครมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าท่านประเมินเองจากกิจกรรมนี้ที่ผ่านมาถือว่าผลตอบรับค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจใช่ไหมคะ
ครับเดินไปไหนก็ใครๆก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าท่านปลัดเอาเห็นหยุดไปอาทิตย์หนึ่งเนื่องจากภารกิจต่างๆมันตอนนี้นะครับก็
ค่ะ
ก็ก็ทุกคนก็อยากเมื่อไหร่จะทำต่ออะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ทำต่ออยู่แล้วครับทุกคนก็แต่งมาอยู่แล้วแต่ว่ากิจกรรมต่างๆก็ต้องดูความเหมาะสมอะไรต่างๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เพื่อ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 เป็นการที่จะได้ทำกันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
อืมแต่ว่าจะเห็นเลยว่าทุกวันศุกร์เนี่ยข้าราชการกรุงเทพมหานครลูกจ้างต่างๆสวมผ้าไทยกันทุกคนแม้ว่าบางอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการงดเว้นเรื่องของการจัดกิจกรรมไปบ้างนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญจริงๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ต้องต้องฝากนิดนึงแล้วกันว่าเอ๊ะจริงๆการดำเนินการของกรุงเทพมหานครท่านอยากฝากอะไรถึงเรื่องของการดำเนินงานของโครงการต่างๆบ้างรวมถึงพี่น้องประชาชนเองอะค่ะ
ก็อยากให้อย่างนี้ครับโครงการต่างๆที่จะสำเร็จได้ด้วยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นข้าราชการเป็นนโยบายจากทางฝ่ายการเมืองผู้บริหารต่างๆที่เห็นด้วยแต่ส่วนสำคัญก็คือประชาชนพี่น้องที่ให้ความร่วมมือให้ร่วมมือเป็นอย่างดีจะทำยังไงครับให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ
ค่ะ
ในการที่โครงการต่างๆเหล่านี้ให้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ซี เอส อาร์ ต่างๆที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วม ระบบต่างๆที่กรุงเทพมหานครมีอยู่เนี่ยครับที่จะพัฒนาจะทำอย่างไรที่เป็นโครงการดีๆอย่างนี้นะครับที่ประชาชนได้รับ ความสุขได้รับผลกระทบโดยตรงไปในทางบวกหรือในทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับระบบต่างๆอย่างนี้นะครับจะต้องมีการดำเนินการต่อไปไม่ว่าใครจะเป็นปลัดไม่ว่าใครจะเป็นข้าราชการไม่ว่าใครจะเป็นสำนักไม่ว่าใครจะเป็นผอเขตตรงไหนเนี่ยอยากให้ระบบที่ทำงานกันด้วยความ ด้วยด้วยความ ตรงไปตรงมาด้วยความที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนเนี่ยเดินหน้าต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่คิดว่าในอนาคตนั้นประชาชนนั้นอาจจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำโครงการต่างๆเนี่ยเสนอขึ้นมาหรือทำอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วยกัน ซี เอส อาร์ หรือช่วยกันทำภาคเอกชนต่างๆที่ทำอยู่แล้วเห็นว่าโครงการไหนดีที่จะทำให้เมืองของเราประเทศของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปในอนาคตเนี่ยนะครับก็มาช่วยกันปัจจุบันนี้ก็มีหลายโครงการที่มี ซี เอส อาร์ เข้ามาดำเนินการไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมต่างๆที่จะดูแลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกายภาพเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเรื่องกีฬาต่างๆตอนนี้ผมว่า
ค่ะ
หน่วยงานภายนอกเองก็มีบทบาทสำคัญนะครับที่จะช่วยกันดูแลนะครับภาคเอกชนที่คิดว่าทำแล้วจะคืนอะไรต่างๆให้สังคมก็มาทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานครได้ครับเพื่อจะได้ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตเพื่อพี่น้องประชาชนของเรากันเองนะครับ
อืมก็คือที่สำคัญก็คือเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะท่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เต็มอิ่มจริงๆนะคะกับการพูดคุยกับท่านปลัดกรุงเทพมหานครถึงแนวนโยบายต่างๆเพื่อพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพค่ะขอบพระคุณท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านสัญญาชีนิมิตรค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นในวันนี้แล้วนะคะพบกันใหม่กับรายการเจาะประเด็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ ช่อง สองสองหนึ่ง แห่งนี้ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันอริยานันท์สัตยธรรมสกุลพร้อมกับท่านปลัดกรุงเทพมหานครและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ